ฮัลโหลวันนี้อยู่กับผม Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Toro กันนะ เพิ่งปรับมาใหม่เลย สดๆร้อนๆ ต้องลองของมันต้องลองครับ เราจะมาดูว่ามันถึกกว่าเดิมไหม แต่ผมไป test มาแล้วตานึงอะ skill มันน่ารำคาญมากเลยนะ น่ารำคาญจนแบบว่าแบบจุกจิกเดี๋ยวชนเดี๋ยวอะไรอะไรเงี้ย เรามาดูกันฮะ อันนี้จะเป็นเซต item ที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ แต่ฝั่งเรานี่จะเป็นมาหลอดยืนกลางนะครับ ผมไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ตอนนี้ผมโซโล่นะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเอามาหลอดมายืนกลางครับ ทำไมไม่เอามาจ้ามายืนกลาง แต่ก็แบบนี้ก็ดีครับ มาหลอดยืนกลางก็แข็งอยู่ครับ ฝั่งเขาก็ก็จะเป็นจีน่าโลมนะครับ แล้วก็แรดยืนกลางนะ โอ้แต่แรดเขาต่อยแรงมากเลย ของเรานี่ถ้าโตโร่หลอดแดงเต็มนี่เราจะตีไวขึ้นนะครับ จะตีไวแบบตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ย ตรงนี้แรดเขาจะมายัดเราครับ แต่เรามี skill สองแล้วก็พุ่งออก เห็นไหม มันได้เปรียบครับ มันน่ารำคาญมากเลย skill โตโร่เนี่ย เป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก ปรับมาไม่ดีนะครับ แต่เหมือนจะบางนิดนึงนะ เราต้องคอย save ตัวเองเมื่อแบบรอของก่อนอะถ้าเราเล่นไม่รอของเลยอันตราย อันตรายมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่า โบบเราได้ first ครับ แล้วลินดิสเหมือนเขาเล่นลึกไปฮะ ผมมาแล้วมาจ้ามาผมชนปึ้ง skill สองปึ้มเห็นไหม skill หนึ่งเราจะรีขึ้นมาเลยถ้าเราใช้ skill สอง แต่ถ้าเราใช้ skill สองก่อน skill หนึ่งจะใช้ไม่ได้นะครับ อย่างอย่างนี้ใช้สอง หนึ่งอ่ะหนึ่งจะไม่รีนะครับ มันจะไม่รีมา เราต้องใช้หนึ่งชนก่อนแล้วก็สองต่อแล้วก็หนึ่งออกครับ นี่เขาก็ไม่กล้าเล่นกับเรานะครับ อันนี้เราจะเดินไปรับ carry แต่ carry เรา กดไฮยาเตะอยู่นะครับ อ่า เรา skill หนึ่งเข้าไป แล้วก็กดสองกดสองแล้วพุ่งออกได้เลยครับ อันนี้จีน่าเขาไล่เรามานะครับเพราะจังหวะนี้ผมเล่นเลย อ่า skill หนึ่ง skill สองแล้วก็พุ่งอ่ะ เห็นไหม เราจะใช้ skill ได้ skill หนึ่งได้สองรอบ มันได้เปรียบครับ มันได้เปรียบแล้วมันน่ารำคาญมาก แล้วถ้ายิ่งมีของ ถ้าแบบว่า carry มันยิงเราไม่เข้าอ่ะ มันเล่นยากมากครับฝั่งตรงข้าม เพราะว่าเราตัวน่ารำคาญมาก แต่แมตช์นี้ผมแพ้ให้ยาครับ ตัวแพ้ทาง จังหวะนี้แล้วเขาเดินป่วนผมมอลอดโดด ผมโดดแล้วผมเดินหน้าไปโดดนะเนี่ยจะทุบพื้นสามครั้งครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เราพยายามเดินโซนให้เพื่อนบ่อยๆครับ ถ้าฝั่งไหนเราโดนกด เราต้องขึ้นไปครับ เราต้องขึ้นไป เราเดินหาข้อมูลให้เพื่อน เราเช็คพุ่มเช็คอะไร เราพยายามเดินบ่อยๆนะครับ เล่นโลม อ่า ลินดิสเขาอยู่บน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราก็รู้แล้วว่าลินดิสเขาอยู่บน ป่าเขาอยู่บนนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่า โลมเขาขึ้นมาข้างบนครับ แล้วเขาเล่นกลางกัน เขาจะปิดมาหลอด แต่โบ๊บเรามาพอดี อันนี้เราจะเข้าไปเล่นช่วยเพื่อนครับ เติมไฟให้เพื่อน ผมจะ ulti เข้าไปก่อน ผม ulti ตั้งแต่พุ่มเลยนะ แต่ผมเดินแล้วก็ skill หนึ่งเข้าไป เห็นไหม ทุบครั้งที่สามผมยกขึ้น แล้วผมคิ้วเลย ปึ้ม เราไม่ได้ล้านะครับ แต่เราปิด damage ให้เพื่อนฮะ <laughs> เราปิด damage ให้เพื่อนเฉยๆ เราไม่ได้ล้าเขานะครับ เราปิด damage อ่ะ นี่เราก็แยกย้ายทำเลนครับ เราต้องพยายามทำเลนนะครับ อันนี้ไฮยาเตะเขาตีนกอยู่ เราแย่ง นี่เป็นไง ไม่ให้หรอกนกของฉันค่ะ ฮัลโหล นกกูจ้า อ่า เราก็คอยเดิน อ่า ดูนะครับ หลอดแดงเรา อ่า พอ พอหลอดแดงเราลด เลือดจะรีขึ้นมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันรีเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ผมยัดปุ๊บ เขามีฟิกเขาล้ำหนีเลย กลัวจัด กลัว กลัวเลยอะ ขาสั้น อ่า เพื่อนเราได้ Dark Slayer นะฮะ แล้วไฟล่างเหมือนจะได้เปรียบนะครับ อ่า โอเค สวย
An enemy has been defeated.
อันนี้เรารอต้องรอ carry มาช่วยตี creep ด้วยนะครับ เพราะว่า carry เราจะได้เงินด้วย อันนี้ลินดีเขาขึ้นมากันบ้านนะครับ อันนี้ผมค้ำหลังนะครับ รอผมเดินวนรอให้เขาเข้ามาแล้วผมจะพุ่งใส่ แต่เขาไม่เข้ามาครับ ผมเลยต้องเล่น ทุบ สไลด์ ปึ้ง เนี่ย ร้อยสอง อ่า เตะเขามือไวมาก อ่า เราชน ปึ๊บ
Your team has destroyed a
ไฟนี้เราจะเสีย แต่เราชวนเพื่อนถอยก่อน เข้าไปกันให้เพื่อนแล้วก็ออก เห็นไหมฮะ skill หนึ่งเข้าไป แล้วก็ skill สอง skill สองนี่จะต้านสถานะนะครับ แล้วเราก็หนึ่งออก เพื่อกัน กัน carry เราด้วย
Onslaught.
carry เราก็ไม่ตายครับ อย่างน้อยเราตายได้ครับ ยกเว้น carry เรา เพราะว่า carry เรามีประโยชน์มากกว่า
Seal the fire beast. Restore peace to the earth.
เรียก carry มาตี buff นะ ขอ buff จากป่าเรียบร้อยแล้ว เรียก carry มาตี แล้วก็ให้ carry ไป เพราะ carry เรา mana จะหมด จะได้ไม่ต้องกลับบ้าน
Your team has destroyed a tower.
Have some drive.
Bloodbath.
เพื่อนก็บวกกันน่าดูเลย
Your team has destroyed a
นี่เราพยายามจะขึ้นป้อมนี้นะ แต่ไม่ได้ครับ ผมโดดใส่เลยจังหวะนี้ เสียครับ นี่ไง มาหลอดช็อกต่อ โอ้โห โคตรสวยครับคอมโบนี้ วงแตกอะบอกเลย เนี่ยเรามีฮิวเราได้เปรียบนะครับ เราฮิวให้ตัวเองด้วย แล้วก็ฮิวให้เพื่อนด้วย มันได้เปรียบเราไม่ต้องกลับบ้าน ตัวไหนเลือดน้อยเขาไม่ต้องกลับ มีมาหลอดค้ำให้เรา ป้อมนี้ได้ครับ ตอนแรกเหมือนจะจบนะ แต่จบไม่ได้ครับ หยานอยู่บน อันนี้ผมเข้าไปค้ำ อันนี้ผมเสีย ผมตายเอง ออกไม่ได้ โคตรสโลว์เลย ผมเขินเลยนะ ตายตัวเดียวด้วย คนอื่นเขายังไม่ตายเลย ผมตายอยู่คนเดียว อ่า อันนี้ผมปั่นเขานะครับ โบ๊บบาลอนอยากตุยฮะ อันนี้ผมตัด ตัดคลิปให้มันกระชับหน่อยครับ มันจะได้ไม่นานเกินไป แล้วก็ปั่นฝั่งตรงข้ามฮะ อันนี้เราเดินมาค้ำโดดใส่ จังหวะนี้เพื่อนเราไม่อยู่นะครับ เราต้องถอยก่อน เราต้องกลับมาตั้งหลักก่อน เพราะว่าเพื่อนเราทำเลนกันอยู่ครับ เราต้องถอย บนเล่นกันอยู่ อ่า โอเค มาจะได้ และล่างเหมือนจะเล่นกันนะ ผมเดินมาค้ำให้เพื่อน เรา skill สองไฮเตะก็ยิงแทบไม่เข้าแล้วครับ ประโยชน์ของฮิวครับ เราเลือดน้อย เราก็ฮิวให้เพื่อนได้ นี่ผมชวนมาเอา ก๊อตนะ
Use this body from thunder and fire.
มาจ้ากับมาหลอดเขาค้ำให้เราอยู่นะครับ เราตีได้อยู่จังหวะนี้ เราตีได้สบายเลยได้แน่นอน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราต้องปล่อยบนนะครับ แล้วก็ทำกลางทำล่างขึ้นไปครับ เพราะว่าบนเราเล่นได้เปรียบอยู่แล้ว เราก็ทำล่างขึ้นทำกลางขึ้น คลิปเราจะได้มาสามทางครับ เราจะขึ้นบ้านเขาง่ายขึ้น อ่า อันนี้ผมเดินชนไม่ให้คลิปเราโดนโดนป้อมยิงนะ อันนี้ผมโดดใส่เลย ปึ้ง อ่า เป็นไง ยก เอคิวเลยครับ ปิด damage เลยเพื่อน เพื่อนเข้าไม่ถึงเราเข้าถึง อ่า อันนี้ชน ป้อมยิงผมได้ไม่เข้าเลยครับ อันนี้ผมออกได้ไม่ตาย เดี๋ยวดูหลอดแดงนะครับ หลอดแดงลดเมื่อไหร่คือเลือดเด้งเลย อันนี้คลิปไม่เข้านะ อ่า ผมคิ้วเลย เกมนี้ก็จบไปไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กดไลค์ ขอคนละหนึ่งไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมครับ